สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย เมื่อนี้ ยายแดงกับน้องยายาพากันเข้าป่า
บรรยากาศคนละ feel กับปีที่แล้ว หนาว
ปีนี้จักเป็นอีหยังจังสี่วะติ โอ้ยเนาะ
หนาวมากทีนี้
เอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเก็บกระเทียมน้ำกัน <laughs> ขำขำ
ทั้งหนาวทั้งฝนนะพี่
อ่าอีหยังว่าฝนกระตก
ความ มันมีความพยายามมาก
เออฝนกระตกเลยฝนลิ้นแม่แม่ ฝนตกลิ้น
มันก็ไม่ตกเลยมันก็หยุด เป้าหมายของเรา
เดินเข้าป่ากระเทียม เดินเข้าป่ากระเทียมกันนะคะ อยู่ซอยไหนน้องยาย่า
ซอยนี้ค่ะ
ซอยนี้ใช่ไหม
ใช่ซอยหน้าเราเลย
<laughs> ซอยตรงหน้าเราเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว ให้ดู สวนกุหลาบแล้วกัน
สวนกุหลาบ
รออีกกี่เดือนเนี่ยสวนกุหลาบเนี่ย
ไม่เกิดด้วย <laughs> มันหนาว
หนาว
เนี่ยต้นไม้ยังไม่แตกใบเลย
ยังไม่แตกใบเนี่ย
แตกยอดนิดๆนี่ไง กำลังแตกยอด
เนี่ย ต้นไม้กำลัง กำลังแตกยอดกำลังปง
ไม่มีแดดเลยมันหนาว
มันหนาวเนาะ เมื่อวานนี่ยังหิมะตกอยู่แหมว้ายสร้างว่ะ
ปีที่แล้วร้อนแล้ว
อ่า ปีที่แล้วเอ่อ ดอกไม้อะไรนะดอกเชอรี่บานแล้วอ่ะ ปีนี้ยัง
ร้อนแล้วปีนี้ยังไม่ยังไม่บานยังไม่ออก
น้องย่าย่าสะพายกระเป๋าใบบอกย้ายมาเก็บอันใบกระเทียม สิเอาเต็มถุงนี่แหละตั้งสิกลับบ้านมาสัตว์ มือ สิทนหนาวอะไรวะเนาะ สิดูอยู่จักชั่วโมง
นี่ตัดเอาตัดตัดเอาแป๊บเดียวก็เต็ม
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับเหรอ
เออตัดเอาเลย
นี่เรามาซอยนี้
มีแต่ดอกไม้กระเทียมไม่เกิด
อ่ะ กระเทียมยังไม่เกิดเท่าไหร่นะคะป่านี้มีแต่ดอกไม้เต็มเลยนู่น
เกิดเนาะ
มีแต่ดอกไม้เต็มเลย กระเทียมยังไม่เกิดเท่าไหร่นะคะป่านี้
ที่ฝั่งนี้ดอกไม้เต็มมาก
สวยอ่ะ มีแต่ดอกไม้ โอ้ยต้นไม้กำลังผลิใบ นี่เลยกำลังผลิใบ เราแวะดูดอกไม้ก่อน เรายังไม่ถึงป่ากระเทียมที่เราต้องการนะคะ ป่าที่เราต้องการอยู่ข้างในนู้น น้องยาย่ากำลังเก็บดอกกระเทียมนะคะ เห็นดอกแล้วสิ ถ้าไม่เห็นดอกจ้างก็ไม่แวะ
หนูไม่ดอกเลยแหละ
<laughs> ไปเถอะไปเถอะ
เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าฮะ
เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้า มันก็อดชมดอกไม้ข้างทางไม่ได้นะ ไปต่อไปต่อไปต่อ
เห็นดอกกระเทียม
ไปต่อก่อนนะคะ น้องยาย่าจำจำจำ ถึงป่ากระเทียมของเราแล้ว
ขามันไปเอง
ถึงแล้ว เอาป่านี้แหละน้อง ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกกว่านี้หรอก ป่านี้ก็งามแล้ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายดูสิเนี่ย แค่นี้ก็เจอแล้วจังๆเนี่ย
ดอกดอกใหญ่
เนี่ย
อืมแต่ป่านี้ดีอย่างไม่ค่อยมีตำแย
เนี่ย
เมื่อกี้หนูมองเห็นไกล
เราถึงแล้วป่ากระเทียมของเรา น้องยาย่าเด็ดดอก
ๆดอก
โน่นป่ากระเทียมของเรา เอ๊ะเนี่ยของเราเต็มปากเต็มคำ
ป่าเรา
เฮ้ยมืออีรอยเหมือนคนตัดนั่นน่ะ
ใช่ ก็วันนั้นนายหนูมาเก็บแล้วก็มีคนที่นี่แหละมาตัด
นี่ไงรอยตัดพี่น้องค่ะ
ก็ยังว่าหนูหนูได้เพื่อนหนูได้เพื่อนอยู่วันนั้นอะ
นี่ไงรอยเขาตัด
เขาอยู่ข้างนอกหนูอยู่ข้างใน
นี่ไง ตัดสองสามกอ
โอ้ยเหยียบ
โอ้ย เหยียบอะไร
เหยียบดอกหนูกำลังเลงอยู่
เอาพี่ไม่รู้เนาะขอโทษ
บอกไม่ทัน
บอกช้าก็อย่างนั้นแหละ
แบนติดอยู่เลยทีนี้หนูเอาอันใหม่ก็ได้
เอาอันใหม่ก็ได้ตัว อยู่เต็มไป เรามีเป็นสวน
เนี่ยดอกเยอะตอนเนี้ย
เรามีเป็นสวนดูสิน่ะ โอ้
สวนเราเอง
ย <coughs> บ่มีหยังค่ะอาแฮมซื้อๆเก็บไปโลด
ไม่มันมันเห็นแล้วไงมันเห็นเป็นกอเยอะไง มันลุกไปไม่ได้
อันนี้ดอกมันเล็กอ่ะ
อันนี้ดอกใหญ่
มี อันนี้ดอก ดอกเยอะอยู่เนี่ย ดอกหลาย อันนี้อยู่ หลายดอกอยู่ กอกอหนึ่ง
อุ้ยกอนี้เป็นสิบสิบดอก
ดอก
เล็งไว้แล้วเนี่ย
นี่ก็ดอกกระเทียมนะคะ โอ้ก้อนนี้สามดอก โอ้ยกระเทียมหลายค่ะพี่น้องค่ะ ตัดแป๊บหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวได้เจออยู่ น้องยายายังอยู่หมองเก่าอยู่เลย พูนเห็น ขาวๆอยู่เพิ่น เออได้หลายอีหลี ยังไม่ไปไหนนะคะยังเก็บดอกอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ ข้าพเจ้า มาเอาใบค่ะ คนเก็บดอกก็เก็บอันนี้สิเก็บใบ เก็บใบนะคะเก็บใบ อายขี้นก งามอยู่งามอยู่ ยังไงก็งาม <laughs> ยังไงก็งาม เออตรงไหนก็งามหมดนั่นแหละ ถ้าใบนะ โอ้ยกางเกงหลุด เริ่มจะมีขี้นกติดแล้วเนี่ย โอ้ย จะเอาดอกตรงไหนอ่ะ
นู่นริมทางตรงนู้นฝั่งนู้น
ริมริมใช่ไหม
ใช่ดอกใหญ่ ดอกอวบอ่ะ เพราะวันนั้นหนูก็เก็บตรงนั้นแหละวันนั้นฝนตกหนูก็เลยรีบออก
โอ้ยป่าใหญ่ป่าโตใครจะมาเก็บก็มาเก็บเถิด ไม่ได้ว่ากันหรอกไง ไม่ต้องมาไอ้นี่กัน นี่ป่าตั้งใหญ่ตั้งโต เก็บยังไงก็กินไม่หมดหรอก เก็บยังไงก็เก็บไม่หมดเออพูดต้องพูดอย่างนี้ เก็บยังไงมันก็ไม่หมดป่าหรอก ปีหน้าเกิดขึ้นไหมมันก็เกิด
เกิดใหม่เพราะว่ามีหัวอยู่ใต้ดินเราไม่ได้เอาหัว
หัวมันอยู่ในดิน เออหัวมันอยู่ในดิน หัวมันอยู่ในดินไม่ต้องกลัวหมด ฝนลงเม็ดเหรอ
ว่าพี่ใจไปเถอะ
ฝนลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ยหนาวกับหนาว
เป็นปีที่เก็บกระเทียมทุลักทุเลที่สุด
อะไรอะไรอะไร
ปีที่แล้วแดด
ปีที่แล้วมันแดดแล้วนะ
ใช่แดดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันเห็นดอก
เก็บดอกใช่ไหม
พี่ก็เก็บดอกพี่เห็นพี่ก็เก็บ
หนูก็จะไปเดี๋ยวดูเอาใบเต็มอันนี้หนูก็จะเอาดอก ถ้าใบมันใหญ่มันก็ มันน่าหอมเนี่ยใบมันอันนี้พอดีเลย
มีอะไรให้ห่ออยู่บ้านมีแต่ลิ้น
ต้มไก่สิ
นั่น
ซื้อไก่อยู่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
จ้าซื้อไก่กิโลครึ่งจ้า
นี่นั่นละ
เดี๋ยวจะกลับไปต้มโค้กจ้า
นี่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 
เอาเลยนั่นน่ะใบใหญ่ๆนั่นน่ะนั่นเลย
ก้อนนี้เลย
อ่าใบใหญ่ๆนะเนี่ยตอนหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
นี่แหละนี่โอ้ยสะออนเด้ห่อผัก
ใบ เอา นั่นแหละกอกอข้างหน้าด้วยนะ นั่นแหละเออ นี่กอนี้ด้วยยาย่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เนี่ยสองสามกอเนี่ยลายมาเลยเนี่ยเออ
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
ไม่อวบเท่าเมื่อกี้ นี่อันนี้อวบกว่า
เนี่ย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  ก็ได้อยู่
เดี๋ยว เต็มคำอยู่
เต็มกำมือ น่ะใบเบลอเลยว้าว
เห็นไหม
เออโอ้ต้นใบไม้แห้ง
นี่ มันอยู่ในไอ้นี่ในยอดใบ อันนี้หนูจะทำให้ดูนะนี่นี่
เนี่ย เออ
หนึ่งฝ่ามือ
ไหน อืม
ตามมือเห็นไหม
อืม อืมใบใหญ่น้องยาย่าบอกเท่าฝ่ามือหนูเลย
ใหญ่มาก ห่อผักอร่อย
นี่นี่นี่
เนี่ย
นี่
นู่นนู่น
นี่ อุ้ยเอาจะเหยียบหู
นี่นี่หนูเล็งเห็นแล้ว
เออ นี่กอนี้ด้วยเนี่ย ยังยังได้อยู่ นี่กอนี้ด้วย นี่นี่กอนี้
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย นั่นเลย เออ นั่นแหละ อือ เอาใบใหญ่ๆ
อันนู้นก็ใหญ่นะตรงไอ้ตรงล็อกข้างหน้ามุมมุมนั้นอะใหญ่
เออเออเออไป พอหรือยัง
ได้อยู่เต็มอยู่ เนี่ยมันไอ้นี่เบาอยู่นะไม่ไม่หนักนะ
เหรอ
ไม่หนักนี่เบาๆอย่างเงี้ย
พี่เห็นดอก
เนี่ยพี่มองข้ามตัวนี้ได้ไง
โอ้ย มันก็เยอะลายตาไปหมดแล้วเนาะ
เนี่ยเห็นไหม
มันเยอะไปหมด
นี่นี่อวบ ใหญ่ๆ อันนี้เราจะไปเลือก
ไม่ใช่เสียงฝนเหรอน้องยาย่า
เสียงฝนฝนตก ตกมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย
พอแล้วค่ะ สะพายกระเป๋ากลับบ้านแล้วค่ะ
เต็มกระเป๋าค่ะ
นี่ค่ะ เต็มกระเป๋าค่ะ สะพายกลับบ้านแล้ว
เต็มเหมือนกันนะคะว่า
<coughs> อันนี้มันสะพายไม่ได้ยาย่า มันสายมันสั้น
อ่ะอันนี้ไม้สะพายไหม
เอา มีดเด้อ
เอามีดมาใส่นี่
นี่มีด มีดอยู่นี่
เอามีดมาใส่นี่
เอออย่างนี้สะพายได้
อืม
เบากว่าด้วย <laughs> สะพายก็สะพายได้ เบาก็เบา โอ้ย เอาเปรียบน้องอีกแล้ว น้องยาย่าบอกสีทนได้ แล้วแต่พี่เถอะ
พาหมาไปเดินเล่น เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยววิ่งมาหาฉันนะ
ไม่หรอก
ฉันวิ่งหนีไม่ทัน
ตัวไม่โตเท่าไหร่หรอก
กลับมาถูก
มากับเจ้าของ เจ้าของพาเดินเล่น ออกจากป่าแล้วพี่น้อง <laughs> ออกจากป่าแล้วค่ะ พอแล้วสะพายไรมาแล้วค่ะ <laughs> สะพายไรมาแล้ว กลับบ้านก็เด้อค่ะ